สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าจะพาดูต้นมะละกอเกิดเอง แต่มันเป็นมะละกอตัวผู้นะคะ เห็นไหม มันเป็นแบบเนี้ย เป็นมะละกอตัวผู้ ย่าจ๋าคงจะ ไม่เอาไว้ หรือถ้าเอาไว้ต้องเอามาเสียบยอดค่ะ เอาตัวเมียมาเสียบยอดกับกับรากมะละกอเลยค่ะ เพราะเขามันเกิดเอง มันจะแข็งแรงเนาะ เป็นมะละกอที่เกิดเองแล้วมันแข็งแรง ย่าจ๋าก็จะเอาใบออก เพราะมันเกะกะ มันเกิดขึ้นข้างแปลงผักนะคะ เห็นไหม แปลงผักย่าจ๋า อันนี้ยังไม่ได้ลงนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงผักข้างบนก็จะเป็นค้างถั่ว ถั่วฝักยาวกับถั่วพู ถั่วฝักยาวก็เริ่มจะหมดแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นถั่วพู ก็เลยว่าอันนั้นก็เป็นแปลงผัก มะละกอเขาก็เกิดอยู่ตรงนี้ก็เลยปล่อยมันไว้ค่ะ แต่วันนี้ประเด็นก็คือว่าย่าจ๋าจะพามาเก็บพริกใต้ต้นมะละกอ เขาเกิดเองเหมือนกันค่ะ เกิดเองเหมือนกัน ก็เลยปล่อยเขาไว้ ไอ้ส่วนที่แยกไปปลูกก็แยกไปนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้แยกไปปลูกก็จะมีหลายต้นเลยนะคะ อันนี้ก็มี อันนี้ก็มีต้นพริก แต่ว่าต้นนี้คงไม่ได้กินแต่เนี่ยค่ะ เห็นไหม แดงเยอะเนาะ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยพามาเก็บพริกค่ะ ใต้ต้นมะละกอเอาที่แดงๆไปก่อน เดี๋ยวมันก็จะร่วงแล้วมันก็จะเน่าไปเอง ก็เราต้องเก็บไปไว้กิน เสียดายเนาะ นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกันว่าจะเก็บได้กี่ลูก ลูกยาวๆไม่รู้พริกอะไรเขาเกิดเอง เด็ดกิ่งมา กิ่งเขากรอบนะคะ นะคะ เดี๋ยวจ๋าก็ดูตามคลิปของน้องบุ๋มเนาะว่าพริกก็ควรจะเด็ดใบอย่าให้มันใบเยอะ ก็ทำตามมันก็ออกลูกได้ดีเนาะ ของน้องบุ๋ม มาดามอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องเข้าไปเยี่ยมหาน้องบุ๋มบ้างแหละ มาดามทำสวนหรืออะไรเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เก็บพริก สีแดงๆ สีเขียวๆก็เอาไว้ก่อน แต่ไม่รู้จะเป็นอีกหรือเปล่าเนาะ เพราะมะละกอมันบังแสงเยอะ เนี่ยค่ะ ผู้ใหญ่บ้านลองเครื่องอีกแล้วค่ะ ผู้ใหญ่บ้านลองเครื่อง เครื่องหอกระจายข่าว เอ่อ มัน มันไม่เสียงมัน มันไม่มีเนาะ เขาก็ซ่อม ซ่อมเสร็จแล้วเขาก็ไปขับรถไปฟังแล้วเขาก็ลองเครื่อง ลองเครื่อง มันเพลงผู้ใหญ่บ้าน อุ้ย เนี่ยค่ะ ก็ได้เนี่ย ได้แค่เนี้ย พริกนะคะ พริก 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 ใต้ต้นมะละกอ สำหรับคลิปนี้จะพาปลูกก็พาเก็บพริก เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะ เราเดินออกไปดูอีกต้นหนึ่ง ดอกมะละกอตัวผู้นี้หอมค่ะ หอม เขาบอกว่าเอาไปใส่ใน ใน ใน สระน้ำที่มีหอยคันนะคะ มีหอยคันแล้วเขาก็จะหอยคันจะหมดไปเนาะ ไม่รู้เพลงอะไรเนาะของผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ต้องหยุดไว้ก่อนเผื่อเป็นเพลงลิขสิทธิ์
คุณ ได้รับไออุ่น ขอบคุณประชาชน
เนี่ยค่ะมาดูพริกอีกต้นของยายจ๋าปลูกในกระถางเนาะ
คนนี้
นี่ค่ะ
ชายมองมน
นะปลูกในกระถาง
ทุกคน
ปลูกในมันก็สุกนะคะ สุกก็เก็บไปนะคะ เก็บไปรวมกันเนี่ยได้แค่นี้ค่ะ
ชาวหมู่สองน้องพี่ ซึ้งใจ หนักหนา
สำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็พาเก็บพริกไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ผู้ใหญ่ คนนี้ ไม่ลืมเลยว่า ท่านเมตตา
พาเก็บพริกได้แค่นี้ค่ะ พริกที่สวนยายจ๋าพาปลูกด้วยค่ะพริกอินทรีย์เลย ต่อไปก็จะพาเก็บมะเขือเทศเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็พาเก็บพริกไปแค่นี้นะคะเนี่ยค่ะต้นมะละกอที่ยายจ๋าเข้าไปเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เนาะต้นพริกก็อยู่ตรงนั้น เพลง ฝนตกอีกแล้วค่ะฝนตกอีกแล้ว พาชม ดูค้างถั่ว
พี่น้อง
ถั่วแปบ
อย่าเพิ่งแนงนายฝากเอาไว้พี่น้องทุกคน ขอกำลังใจ ฝากชื่ออย่าได้แนงนาย
นี่ค่ะ
ในอ้อมใจ คน อย่าได้ ทอดทิ้ง ให้ต้องมองมน ฝากทุกคนช่วยกันอุ้ม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ๋าพาปลูกเลยค่ะ
ชู
สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นู่นนะหอกระจายข่าว เห็นไหมคะ
ขอกราบ ผู้ใหญ่หมู่สองน้องพี่
เนี่ยค่ะ ผู้ใหญ่หมู่สอง หวังว่าเพลงนี้คงไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะเป็นเพลงผู้ใหญ่หมู่สอง นะคะ เป็นเพลงประจำของผู้ใหญ่หมู่สอง
ด้วยความ
ไว้แค่นี้กันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอให้โชคดี อย่าเจ็บอย่าจนน้องพี่ อย่าได้ โศก ขอ ให้ร่ำรวย เงินทองเป็นทองอย่าลืมกันน้อง
สวัสดีนะคะ
พี่น้อง บ้าน เรา